สวัสดีค่ะพบกับเมร่อนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะหนึ่งร้านที่มาบรรทัดทองไม่ควรพลาดนั่นก็คือร้านตั้งหยู่หมูกระทะค่ะที่เขาบอกว่าเจ้าของร้านหล่อมากเลยวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะได้เจอพี่เขาไหมนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรให้กินบ้างตามไปเลยค่ะ นั่งไหน วิธีการสั่งอาหารที่ร้านตั้งหยู่นะคะเขาก็จะมีอันนี้ให้เราสแกน เสร็จแล้ว เราก็เลือกว่าเราจะกินอะไร ที่ร้านตั้งหยู่นะคะเปิดบริการตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะที่ร้านเขาก็จะมีเป็นน้ำจิ้มให้2แบบ ก็คือน้ำจิ้มหมูกระทะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ น้ำจิ้มหมูกระทะนะเขาก็จะมีงามาด้วยแล้วก็รสชาติไม่ได้เผ็ดมากนะคะกึ่งๆคล้ายๆกับ น้ำจิ้มสุกี้นะคะรสชาติอร่อยมาก อีกอันนึงจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ หอมมะนาวมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะรสชาติจัดจ้าน แซ่บมาก เซตที่เมร่อนสั่งมานะเป็นเซต3หมูชุดนี้อยู่ที่ราคา259 บาทก็คือจะมีหมูทั้งหมด3แบบนะคะแล้วก็จะมีผักรวมอยู่ในเซตด้วย ก็จะมี สามชั้นสันคอ แล้วก็อันนี้ ไม่รู้หมูอะไร เรียกไม่ถูก แต่ก็มี3หมู ต้องน้องไหม หมูนุ่มมาก อร่อย เด็ดน้ำจิ้มทั้งสองแบบ อร่อย ถ้าเพื่อนๆมาแถวบรรทัดทองก็เลยลืมแวะมาที่ร้านตั้งหยู่นะคะ ก็คือจะได้กินแบบหมูกระทะแบบฟินๆแบบนี้เลยอะไรอารมณ์ตึกแถวเก่าๆนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงนะคะ ที่ช่อง Bright TV ฝากกดติดตาม TikTok แอมเมลอนสันดีกรแล้วก็แฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.